นี่คือ หน้าตา หลังจากกินนมใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้ กินนมเสร็จ ก็ต้องมาอุ้มครับ ถ้าไม่อุ้มเนี่ย ก็จะนอนยากหน่อยครับ แต่ถ้าอุ้มก็จะนอน ง่ายนิดนึง ใช่ไหม ช่วงบ่ายครับหลังจาก กินข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วก็ ให้นมลูกครับแล้วก็ภรรยาก็ปั๊มนม ให้นมลูกแล้วก็ พาลูกนอนครับ เชื่อว่าพ่อแม่มือใหม่ หลายๆคนนะครับก็คงจะประมาณนี้แหละครับอาจจะ ให้อาหารไม่ให้อาหารให้นมแตกต่างกันต่างเวลากัน วิธีต่างกัน คือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับก็ได้พ่อตาแม่ยายเขาก็ช่วยแนะนำบ้างแล้วก็อ่านในเน็ตบ้างอะไรบ้างครับ ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลยก็นั่นแหละครับไป ก้าวไปทีละก้าวครับ <laughs> ทำไปที ละวันครับ ก็ อาชีพพ่อนี่ยากเนาะ อาชีพแม่ยากกว่าครับ เนี่ยครับแฟนผมถ้าได้ยินเสียงเนี่ย <laughs> กำลังปั๊มนมใหญ่เลยครับ เมื่อเช้านี้แกก็บ่นว่าเจ็บหัวนมครับ ผมก็ไม่รู้ ทำยังไงอะ <laughs> ลูกก็ต้องกินนมมันก็ต้องปั๊มอะครับ ผมก็ถามแม่ผมเนาะแม่ เมียเจ็บหัวนมทำยังไงเนี่ย แม่บอกว่าตอนมึงเกิดเนี่ยมึงก็กัดหัวนมแม่ซะแม่เจ็บเลยแม่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันก็ต้องยอมให้มึงกิน <laughs> นี่คือคำตอบของแม่ครับ ก็ภรรยาคงจะต้องประมาณนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวจะต้องหาวิธีครับโลปู ลูกแครอท Apple 苹果 แอปเปิ้ล Apple Apple 苹果 แอปเปิ้ล Eggplant
茄子。
茄子茄子 is shoes มา
茄子。
I cannot pronounce this one.
嘿嘿
茄子。
，shoes is shoes，鞋子。
Eggplant. What is shoes?
Shoes 鞋子。
What about this one?
茄子。
It's the same. <laughs> Okay, I can pronounce this one. Eggplant มะเขือ
茄子。
茄子 You have to pronounce the Chinese one. ชาวโฉ
小手。
ชาวโฉ มือ hand เช้าโฉมือ hand last one ล่ะ eye
眼睛。
眼睛 eye ลูกตา ลูกตา eye 好啦 today vocabulary finish finish finish. Now time to do some 按摩 to do some massage, right? We have to do to get the gas, the air out. You like that, right? Get the air out. เอาอากาศออกจากท้องใช่ไหม มา เดี๋ยวเรามา exercise กันอู้ชื่อ什么 Did you see what he just do, Joe?
没有。
He's like this.
Just shock. <gasps> Too much vocabulary.
No, you have to learn this one.
我 要高考。
You must learn this one. Your mom speak Chinese, I speak Thai, and me and your mom speak English.
高考。
So you have to know three languages. So when we talk about things, you understand. All right?
Too much pressure.
Yeah! Yeah! I can't take it. Give it to me, Baba. Give it to me, Mama. I can't take it. No problem. No problem. No problem. I can't take it. I can't take it. Yeah. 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 ตุ้ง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  How exercise มา อันนี้จะเป็น
排气操。
ท่ากายบริหารนะครับ ที่
六七
เจ้าหน้าที่
二二三四五六七
สังคมสงเคราะห์ที่มาเยี่ยมครับเขา แนะนำว่าควรทำ
三四五
อย่างน้อยวันละ2รอบครับ
七二三四
เพื่อเป็นการ
六七
ไล่ลมออกจากท้องของลูกครับ
二三四
เพราะเหมือนกับว่าเขาดื่มนมเยอะครับ แล้วก็
六
บางทีท้องมันแข็งเนาะ
七二三四五六七
แล้วก็มีแต่ลม อันนี้จะช่วยเรื่องการ ขับลมครับ
二三四五
เขาบอกว่า
七
อย่าทำหลังทานนมเสร็จใหม่ๆนะครับ ให้รอสักพักหนึ่ง ปกติผมก็จะทำกันตอนเช้าครับ ตื่นเช้ามาก็ทำเลย แล้วก็
二三四
ช่วงกลางวันหลังจากทานนมไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่งอแงแบบนี้ครับ ก็จะทำ
六二三四
สบายไหม สบายไหม
八二
สบายหรือรำคาญ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะต่อให้รำคาญก็ไม่มีประโยชน์เนาะ อันนี้เป็นท่าที่2ครับ อันนี้มันจะเหมือนกับช่วยนะครับ ถ้าเป็น <laughs> ผู้ใหญ่เหมือนกับท่าครันช์ครับ ท่าซิกแพคครับ อันนี้
四二三四
ช่วยไล่ลมครับ
六七八
เจ้าที่เขาให้มา
一二三四
หลายท่าเลยครับ
六七
ผมเชื่อว่าพ่อแม่มือใหม่ที่ไทย
三四
ก็น่าจะมีท่าประมาณนี้
七二三四五
เช่นเดียวกันครับ คงไม่ได้มีแค่ที่จีนแน่นอนผมว่า <laughs> น่าจะเป็นท่า
七
ที่เขาใช้กันทั่วไปนะครับ
八
เพราะผมเชื่อว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ
六七八
ลูกคนจีนลูกคนไทยเนี่ย
二
กินนมไปเนี่ยก็น่าจะมีลมเหมือนกัน
七八三二三
นี่เป็นท่าที่2ครับ เขาให้มาทั้งหมดกี่ท่านะ
八四二三四五
6 ท่าครับ ทำทั้งหมด
五二三四
8 ครั้งครับ
七
8 ครั้ง
六
2ข้างก็เป็น 16 ครั้ง
二三四
เท่ากับ 1 เซตนะครับ
七二三四五六七八
ทำทั้งหมด 4 เซต เนี่ย เหมือนกับ
八二三
เล่นเวทเลยครับ มีเซต มีเรปด้วย
Bicycle
อันนี้นะครับ
一
ถ้าปั่นจักรยานครับ
二三四五六七八，
เคยทำตอนที่แบบ
二三五六七
กินอิ่มใหม่ๆครับ ก็
二三
<laughs> แอบอ้วกออกมานิดนึงครับ
七
ไม่แนะนำนะครับ
四
ต้องรอหน่อยนึง
二三四五
ช่วงที่แบบอารมณ์ดีๆแบบนี้ครับ
六七
จะเพลินครับ
二三四五六七。
จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องงอแงเท่าไหร่ครับ ใช่ไหม นั่นแหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ แฟนก็จะนวดไปครับ ผมก็จะ <laughs> ส่วนใหญ่จะ <laughs> เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวครับ ทำความสะอาดครับ หน้าที่หลักของผู้ชายครับ เพราะแฟนเขาก็ให้ทั้งนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เหนื่อยอยู่แล้วครับ อะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยครับ
六二三四五六七八，
เป็นอีกท่าหนึ่งครับ
七二三四五六七八，八二三四七八，三四五
ลูกเป็น
六七八，
มีอาการอีกอย่างชอบสะอึกครับ
二三四五六七，
ลูกของพ่อแม่มือใหม่ทุกคนน่าจะคล้ายๆกันนะครับ
三
น่ามีจะเนี่ยครับสะอึกกันละ
三四五
น่าจะมีอาการสะอึกกันเกือบทุกคน
四二三
บางครั้งเห็นก็ตกใจเหมือนกันครับ บางทีสะอึกแบบ เฮ้ย มึง
二三
หายใจได้ไหมวะ อะไรวะ เป็นห่วงเหมือนกันครับ แต่เหมือนกับว่ามันเป็นอาการปกติครับที่เด็กส่วนใหญ่จะมีกัน
二三四五六七八，七二三四五六七八，八二三四五六。
How you feel เปล่า
Hiccup, hiccup, hiccup.
เป็นไงบ้างจู How you feel? <laughs> It's been what 15 days already, right, Ju?
ใช่
How do you feel? Anything different from the first day? You learn something new? You become more experienced, Lama.
ใช่ See?
Which one become more experience now for you?
I can hold him now. Before I cannot.
อ๋อ Before you cannot hold ก่อนอันนี้อุ้มไม่ได้ครับ เพิ่งมาอุ้มได้ไม่นานนี่เอง <laughs> What else? What is the most difficult things you think since the past 15 day? อะไรที่ยากสำหรับการเป็นแม่มือใหม่ ฮะจู which one you think is
Oh,
difficult one for you?
With the milk.
Feed the milk ให้นมเนาะ What else?
What else? Other things I think it's fine.
โอเค ทุกอย่างโอเค ที่ยากหน่อยคือการให้นมครับ ให้นมต้องตื่นมาให้นมกลางคืนด้วย แล้วก็ต้องปั๊มนมด้วย บางครั้งลูกก็กัดโดยที่เขาไม่รู้ตัวเนาะหมายถึงว่าที่ลูกไม่รู้ตัวครับ แต่ว่าคนที่เจ็บก็คือแม่ครับ ผมก็ไม่เคยรู้เรื่องราวพวกนี้อะเนาะว่า ตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยมีลูกเขาก็ให้นมให้นมกันปกติไม่เคยรู้detail ขนาดนี้ จนกระทั่งมีเป็นของตัวเองเนี่ยครับทำให้รู้เลยว่าเป็นแม่นี้มันโหดขนาดไหน Difficult to be mom ด้วยป่ะ
Mm. See? This kind of hiccup.
อืมสะอึกครับสะอึกอีกแล้ว อึกอึกก็เดี๋ยวต้อง
He cannot lie down.
Cannot what?
Cannot lie down.
อืม ถ้าสะอึกก็คือห้ามครับ ห้ามเอาลงไปนอน อันนี้คือที่จูบอกมาเมื่อตะครู่นี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เอาไปนอนครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสะอึกก็จะอุ้มขึ้นมา หรือไม่ก็อุ้มขึ้นมาพาดบ่า ตอนนี้เราทั้งสองคนก็เรียนรู้กันไปครับ เรียนรู้กันไป ทีละวัน ทีละสเต็ป I think I have to ว้าว้าภารกิจประจำวัน ภารกิจประจำวัน This is what we have to do every day. No, not just every day. Every what?
Every hour?
Yeah, and it's like, wow, it's like golden. Oh. Smelly cat, smelly cat, what I am feeding you. Smelly cat, smelly cat.
I cannot wait until I can show you this when you grow up. Huh? Yeah. I cannot have your... Everybody say you have black balls, you know. But now you have golden balls. Golden balls. You'll be very popular with girls, huh? If you have golden balls,
<laughs> Golden ball.
You know, very popular. And this one seems to be good. It's organic. It's supposed to be, what is it supposed to be, Ju? It's supposed to be made from organic material, right? And seem to be thinner. อันนี้บางมากเลยครับเนี่ย บางกว่ารุ่นก่อนๆที่เคยใช้มาแล้วผมว่ามันดีนะเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ของฟรีแล้วครับ เพื่อนแฟนซื้อมาให้ครับ ว้าว ว้าว แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเหมือนกับเป็น ถ้าเกิดอึหรือว่าฉี่อะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวๆขึ้นมาให้เห็น ตรงนี้มันเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ ถ้ามีอึมีฉี่จะเป็นสีเขียวขึ้นมา เอาไว้ดูได้ครับ ดูได้ แล้วก็ฮาลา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 เมียเมียเมียทุกครั้งที่ร้องสยบด้วยกลิ่นปาก Better? You want more? Wow. You like it, right? Like, your mom gonna give you milk. 对吧，就
对呀，来吧，来吧。
嗯。
泡泡儿吧没洗头。
You put more water.
Will become worry.
Quicker. 好了。
看了吗？
这里，这里，这里倒一点，倒一点，从这里这样子，这一边。
嗯。
好，
对。
擦干。
嗯嗯。
洗脸脸，这样子跟他洗，你就跟他洗吧。哦，洗脸。对对对对对，洗脸。说很给面子的了。
等一下，等一下，等一下，
You're not crying
要不要抹到头发上去了？
Boy.
等一下，等一下。哇哦！哇哇哇哇哇哇！
好，丢进去。
好啦，你这个不是放到身上的吗？
เฮ้ย you have we don't have this one yet ทุกคน
没有，等一下，就放在里头。
哦，爸爸，哦，can eat by yourself now. Wow. Good skill, good kid. Oh, ah.
โอ้โห
Help you. Normally, mommy have to help you. 来，
You are so kissable, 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 kissable.
喝酸奶呀？
You are so kissable, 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 kissable.
他可能 觉得太酸了，是不是太酸了？
太酸太黑。
黑是对的，黑他才看得到。
黑的酸奶。
太小了，太小了。
<laughs>